สวัสดีครับพี่น้อง
เอาขึ้นแล้วก็ให้เขาเป็นผู้ดูแลบ่ครับ
สมัยแต่กี้เป็นพื้นที่ของยาย
บ่ตาแกเป็นนายช่างอยู่
เลาซื้อที่มาหกหมื่นห้าพันบาท
อ๋อตา
นั่น
พอมาตกสมัยนี้เพิ่นเวียนคืน ทหารเวียนคืนค่ะพี่น้อง
บอกทหารบ่ให้ดอกเขาให้ย้ายแค่แค่รั้วนี่ไปถึงนู้นต้นในอะไรน่ะต้นในดอกไม้แดงๆแค่นั้นเขาให้
ให้ ให้ให้อยู่หรือให้กรรมสิทธิ์เลย
ให้กรรมสิทธิ์
ให้กรรมสิทธิ์ค่ะพี่น้อง
เขาจงไว้
ที่แรก
ไคแหน่
เขาจงไว้ให้อยู่ซื่อๆ
ไคแหน่จ่งไว้ให้อยู่ฮอดอั่น
ที่แรกเขาจะให้ข้างล่างย้ายบ่เอา
ต้นดอกไม้แดงต้นพู้นค่ะพี่น้อง
ครับ
ย้ายอยู่บ่ได้
คือ ที่แรกยายคือผมเริ่มนา
ย้ายมา
ว่าพูดถึงว่าซ้ำนี่ก็
ผมก็ได้จงครับ
อาดลงไปไอ้
ลมแหมปื๊ด
โวยแล้วนะโวยแล้วนะ ขอจบคลิปก่อนครับพี่น้อง้พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพื่อคนมีการครับ
โอ มาตัวเด้อพี่น้องมาตัวโลบบ่แห้งปานนั้นดอก
ครับ บ่กล้าครับญาติ
ยายเพิ่นผีดี เพิ่นมักหมอลำค่ะพี่น้อง
โอ้พี่น้องครับลมแห้งโอ้ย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 ไป
อย่าไปหา
โอ
ไป๊ไป
ยตั๋วอีกแล้ว ตั๋วอีกแล้ว
อย่าไปหาตัวคน
ลมมันแห้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วปิวแล้วปิวแล้วปิวแล้ว
โอ๊ย ปลิวพะนะ คลิปนี่โผล่เจ้าของอึ้งลึงอยู่
อย่าเว้ามันสิเข้าเจ้าของ
<laughs>
จังหน่อยมันก็สิว่าลมแห้ง
ป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋ม
เดี๋ยวคิดว่าว่าว่าสิว่า บ่ผมจะมาว่า
เปอร์เอนจอยไหม เปอร์
ลำให้ฟังจักก่อน
เสียงบ่มี
ทีเดียว
แล้วเสียงมันจะไม่มีเพราะว่าเราเซฟ
มันมาการว่า
เซฟเสียงอยู่
ไปเนาะ
นั่นแหละ
แล้วเพิ่นว่าลมเดือนสาม เพิ่นว่าหัวลมแรงใบสะแบง
เสียงก็แม่นเสียงอรดีไหม
โล
ดูสิกันเลยว่า
ลุกได้ไหมพ่อ
อ่าครับถูกแล้ว
แต่เรื่องนี้ตัวว่าสบาย
เอาเรา
บาย หนาวหนาว เหมันตาเลยดูเขาหัวลมหนาวหนาวนวง พวงผกากินอัว อีพ่อ หอมกลุ่มดอกกอมไผ่
อันนี้ลำปีได้มันเป็นลำปี
พฤกษาธรรมชาติไหมเขียวอ่อนสะอ่อนลาย
กลับไปซบบ้านหลังเก่า กลับไปซบบ้านหลังเก่า
เหมยหมอกปุ้ยพ่อปล่อยไป
เดี๋ยวความสุขกำลังดัง
ในบ่มีแฟนสน
อืม
ครับสู้กัน
อ่อนซ่อนลมอ่อนซ่อนฟ้าหน้ามาเป็นเงาเงา
เปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นโล
กองทกปูนทอละถ่ายคลิปอยู่ พาลาเดียวว่าแลนกาย
ก็แล้วแต่
ยืนแนมทางไปอ้ายแก้มไปหลายลูกชายนิดเดียว อิหยังต่อวะ
จากที่ตอนนั้น
เอาคือบ่ลำเพิ่นแหน่อยู่บ่ลำเพิ่นแหม
อันนี้น้ำไผน้ำเราบ่
เอ่อ มาบ่แล้วเนาะ เอาหมอลำเพิ่นกับลำเพิ่นแหน่
และจั่งว่าเปิดผ้ากัง และจั่งว่าเปิดผ้ากัง มันอุกอังทางสิไป และคิดถึงชายคนคอย สิจ่อยตายละเด้พี่ บ่มีจ่อยเพราะว่ากินหมูกระทะ และคันบ่มีใจแล้วเป็นหยังน้อ
ลำเรื่องได้ไหมลำเรื่อง
ลำเลียงได้
เขาลง
จำปา จำปา เอาจักก่อนหนึ่ง
ละพี่นางเอ๋ย น้องบ่เคยลักลี้ไปสุมสู่กับมวลสารเดโน
ตอนที่สาวเนาะก็ต้องท่องได้
คือจั่งคำพี่อัค
บักลา
คีเพิ่นมาจากมากวน
เพื่อนคนเป่าแค้นเลยบ่ได้มาบอก
บ่ครับ
อ้าย
โอ้เราจื่อได้
มื่อนี้บ่ได้มานะ
เรามักหมอลำ
และพี่นางเอ๋
แล้วรถรถหนูจอดตรงไหนล่ะ
นี่ไงแม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาเข้ามาครับ
ย ปทุมมามีใจมั่น
เอาเข้ามาดี
ทุกคืนวัน บ่แปรเปลี่ยน
เมื่อนั้นแหละคำก่อนละ
บ่แปรเปลี่ยน ขอวอนพี่อัคคี ขอวอนพี่จุลมณ
ยาย ยายไปไหนก็ได้
ี
ซื้อบ้านก็อยู่ก็ได้
ให้สงสาร
ไปอยู่บ้าน
ปทุมมาแหน่เจ้าอ้าย
ไปไปซื้อบ้าน บ้านก่อน
ให้เศร้าหาย
เขา
ว่านายสาง
ย้าย
นี่น้อง
เว้าพร้อมเว้าพร้อมมาเนี่ยเว้าพร้อม
เจ้านั่นมาถามว่า
เว้าพร้อมเว้ากับผู้เปิด
โอ้ยายบอก
เปอร์ เปอร์ นะ เรียนนอก
เออนักแสดงนะคุณนะ
นักแสดง นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
มาบาประกันรู้จัก
ปะ ปะ
ไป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  ไป ไป ไป
นางเอกสาวเสียง โอเวอร์คูเปอร์
เวอร์วิไลศิลป์
เออ
นางเอกสาวเสียงโอเวอร์น้องคูเปอร์วิไลศิลป์ค่ะ เล่นบทโศกก็เก่งเด้ ไห้อย่างเดียว
ครับ
มันเหมือนเด็กคนหนึ่งอ่ะ มันไม่เหมือนหมาเปิดเหมือนเด็ก
เออ เอาเอาแม่ ไปแม่ เออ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 บ่สนใจมา
อันสายตาที่หันมาบอกว่า อันนี้ เฮ้ยประสานตาอาย คืนเดินหงายฟ้ากระจาง ตาของนาง และอาย สั่นเข้าใส่กัน
คูเปอร์
ตั้งแต่นั้นมันวนเป็นในรัก ลำแบบอินเตอร์ ถึงแม้นอนหลับตายังเที่ยวฝันถึงอาย
บ๊ายบายครับ
มีความหมายในตาเจ้า คืนที่เฮามองกัน เป็นสะบันบ่ฮู้สวง จากลักหลอกหรือลวง นำมาทวงอยู่ซุมื้อ คือตาอายส่องบ่ไหว โอ้ ย นี่นา ตามองตาพาอุราไว้บัง ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอ ไม่รู้เราเออว่าในตาเธอมีอะไร ทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตาเธอมีความประสงค์ บอกเหตุจำนงว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไป อะทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงังพอแล้วล่ะเลย โยนพลังจากสองดวงตาเธอใจละเมอทุกเวลาเป็นปริศนาไม่รู้ว่า สบตากันเหมือนน้ำมันมาราดไฟ มันร้อนรน
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง กลุ่มปิด
อีหก
วันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้อง
นุ่นดำดงประทะอุ๋งอิงนะคะ
ลำดงมาบ่นี่
มา
มาจ้า
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ตัวตัวตัว
บ๊ายบาย